สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ท่ามกลางสวนยางพาราครับมาพอดีเลยว่าเกษตรกรนั้นกำลังกรีดยางดังนั้นเขามีวิธีการกรีดอย่างไรแล้วก็ลำบากอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันครับ นะ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อกรีดยางอยู่ครับ
เอ้า กรีดยางทำไมใช้มีดอย่างนี้ล่ะมีดเขาใช้กันอย่างนี้ไหมเหรอทั่วทั่วไปอ่ะ
อ๋อใช้ไม่เป็นครับอย่างนั้นครับ แล้วมันก็ ไม่ถนัดด้วย
มันใช้ยากแค่ไหนครับ
ก็ไม่ยากครับหัดวันเดียวเป็นเลย
แบตเตอรี่ที่ชาร์จครั้งหนึ่งนี่กรีดได้กี่ชั่วโมง
แบตเตอรี่ชาร์จครั้งหนึ่งก็กรีดได้ สี่ถึงห้าชั่วโมงชาร์จแบตต่อหนึ่งครั้งเนี่ยใช้ได้ประมาณถึงสี่ร้อยกว่าต้นมีดลับครั้งหนึ่งก็ใช้ได้เป็นพันกว่าต้น แล้วก็เวลาลับก็ใช้เวลาไม่นานด้วย
แล้วใช้มีดกรีดแบบชาวบ้านทั่วไปนี่ คืนหนึ่งได้สักกี่ต้น
ผมไม่รู้ว่าเคยได้จ้างเขากรีดเขาก็ กรีดให้อย่างที่เห็นนะมันเป็นตะปุ่มตะป่ำมันเข้าหน้ายาง เยอะผมก็เลยมาหัดซื้อมีดตัวนี้มาหัดกรีดเอง
ใช้เองกรีดเองเนี่ยนะ
ใช้เองกรีดเองนะครับ
โอ้นี่ประหยัดไม่ต้องไปจ้างชาวบ้านเขาเลย
โอ้ยุคนี้
<laughs> วิธีการกรีดระหว่างมีด ที่ทั่วไปที่เขาใช้กันกับเครื่องนี้เนี่ย มันจะทำให้หน้ายางเนี่ยเสียหายอย่างไรอธิบายให้ผมฟังสักหน่อยเถอะครับ
สำหรับตัวนี้นะสำหรับผมนะผมว่ากรีดมันได้หน้ายางที่บางมาก ทำให้หน้ายางที่เรากรีดไปกว่ามันจะหมดใช้เวลาปีนึงมันจะหมดหน้ายางไปน้อยมากมีดทั่วไปนี่เราก็ไม่รู้กับเขานะเพราะผมไม่
ครับ
ได้ใช้แต่เห็นเขาใช้อยู่คือมันหนากว่าผมเยอะ
ที่ใช้นวัตกรรมเครื่องใหม่กรีดกับใช้มีดกรีดทั่วไปนี่น้ำยางมันจะออก เหมือนกันไหม
คืออันนี้มันจะกรีดเสมอหน้ายางบางแต่ทำให้น้ำยางมันออกดีมากเลย
การใช้เครื่องนี้กรีด นะ
ครับ
กับการใช้มีดที่ชาวบ้านเขากรีดทั่วไปเนี่ยอย่างไหนปลอดภัยและก็ดีกว่ากันครับ
ผมคิดว่าเครื่องนี้ปลอดภัย มากเพราะไม่ต้องกลัวที่จะเข้ามือ
อืม
มันมีระบบ safety ของมันอยู่ในตัวอยู่แล้วถ้าเราปล่อยที่เครื่องทิ้งไว้นานๆมันก็จะหยุดทำงานแต่ถ้าเราจะกรีดเราก็กด สวิตช์ย้ำๆสองสองสามครั้งมันก็เริ่มทำงานเองโดยอัตโนมัติ
อย่างนั้นลองกรีดให้ผมดูดิฮะผมจะดู ตั้งยังไง
นี่ครับเวลาจะกรีดนะเราก็ตั้งนี้ฮะแล้วก็กดแล้วก็ดึงไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับ
ครับ
มันจะบางมากเลยนะครับเนี่ย
อืม
เวลานั้นเราก็หยุดมัน มันจะบางมากเลยนะครับเนี่ย
อ๋อครับ การทำงานของมันนี่เพียงแต่ลากไปตามแก่นของต้นยาง
ใช่ครับ
มันก็จะไป
ครับ
ตามที่เราเปิดหน้ายางกรีดไว้
ใช่ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นว่าน้ำยางจากการที่เราใช้เครื่องนี้กรีด ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
น้ำยางก็จะไหลออกอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าท่อน้ำยางมันเท่ากัน
ใช่
อย่างนั้นเราไปให้คนอื่นเขาทดลองกรีดกันบ้าง จะดีไหมฮะ เครื่องมือเนี้ย
ก็ดีครับ ถ้ามีใครอยากลองกรีดก็ได้เลย เขาจะได้รู้ว่ามันดีขนาดไหน
การกรีดยางเนี่ยมันมันไม่ค่อยออกในที่แรกเราทำไม่เป็น แต่เราต้องเราต้องหัดมาประมาณสักสองสามเดือนน่ะ บางคนเขากรีดหัดใหม่ๆเงี้ยเขาจะเข้าแก่นหัดใหม่ๆบางคนเขาปรับมีดเข้าเยอะเกิน
มีดธรรมดาเข้าแก่นลึกเข้าแก่นเลยอะไรอย่างเงี้ยมีดมันทำความเสียหายให้แก่หน้ายาง มันไม่เหมือนมีดที่เราใช้มีดแบบไฟฟ้าค่ะ มันไม่เปลืองหน้ายางด้วยรอยกรีดมันจะแบบว่าไม่ลึก
สำหรับการใช้ครั้งแรกยากไหมก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงสำหรับคนไม่เคยเลย ก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องระวังมาก น่าจะบางกว่าครับบางกว่า เพราะว่ามีดมีดเอ่อที่เราใช้ทั่วไปมีดมีดเหล็กอะพลาดนิดเดียวมันก็เข้าลึกแล้ว
มีดกรีดไฟฟ้ามันก็ดีค่ะ แต่ว่าเราต้องใช้เวลาปรับสภาพเราอีกหน่อยนึงค่ะมันแต่มีดมันก็ดีคนละอย่างค่ะ มันอยู่ที่การคนใช้ค่ะ แต่มีดไฟฟ้านี่ก็ ถ้าคนเป็นแล้วเนี่ย มันจะน้ำยางเขาจะออกดีค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เนี่ยไปสอนเขากรีดยางเป็นไงบ้าง
สำหรับตัวนี้ครับที่ผมไปสอนเขาเมื่อกี้นี้ รู้สึกว่าเขาจะเข้าใจง่าย จับไปกรีดปุ๊บทดลองดูเมื่อกี้รู้สึกเหมือนเขาจะเป็นเลยนะเนี่ย
อือหือแสดงว่ามันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากมากมาย ช่วยสรุปให้ผมฟังสักหน่อยนะครับว่ามันดีกว่าการใช้มีดทั่วไปกรีดอย่างไรครับ
เป็นเร็วกรีดง่าย แล้วก็รักษาหน้ายางได้ดีไม่เข้าแก่นสะดวกสบายครับ
ครับ แล้วก็หน้ายางนี่สามารถยืดอายุการกรีดได้ยาวใช่ไหมที่พูด
โอ้ยาวนานมากครับ เพราะมันกรีดได้บางมาก
ครับ แล้วน้ำยางจะออกดีกว่ากับการใช้มีดทั่วไปกรีดหรือเปล่า
มันต้องออกดีกว่าแน่นอนครับ เพราะมันกรีดได้เสมอกว่า มันจะออกเต็มหน้าครับ
อืมแม่นานี่รู้จักใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาช่วย
อืม
ในเรื่องของการกรีดยางนะฮะคราวนี้ถ้าสะดวกสบายอย่างนี้ก็ไม่ต้องจ้างใครมากรีดแล้วใช่ไหมฮะ
แน่นอนครับ เพราะสวนผมเองผมก็กรีดด้วยตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแบ่งใคร
ประหยัดเลย
ใช่ครับ
ครับราคายางไม่ดีก็อยู่ได้
แน่นอนครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณน้าเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความรู้กับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ครับคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าท่านต้องการนะครับนวัตกรรมใหม่ๆมาช่วยเรื่องราวของการกรีดยาง